สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบรุ่นของซีรีส์ F ทั้ง 3 รุ่นนะครับ ก็จะมี F20 F30 แล้วก็ F40 ซึ่งเป็นรุ่นที่เพิ่งเข้ามาเนาะเพิ่งเปิดตัวมาใหม่ วันนี้มันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยครับ ไปเลย จะพามาดูรูปทรงกันก่อนนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูด้วยตาเปล่าหน้าตามจะเหมือนกันครับผม โอเคครับผมเรามาดูรุ่น F20A ก่อนนะฮะซึ่งรุ่น F20A เขาจะมีไฟตัวสะท้อนข้างหน้านะฮะแล้วก็จะมีข้างหลังด้วยตรงนี้เลยครับผม ทีนี้เราก็ไปดูรุ่น F30 ถ้ารุ่น F30 นะฮะสายตรงนี้จะเป็นสีส้มนะฮะสายเบรกก็จะไปถึงข้างหลังเลยจะเป็นสีส้ม แล้วก็ตรงนี้ขอบล้อจะเป็นสีดำซึ่ง F20A เมื่อกี้ก็สีดำเนาะทีนี้เราไปดูตัว F40 F40 นะฮะก็จะเหมือนจะแต่งมานิดนึง ตัวล้อขอบล้อจะเป็นสีส้ม แล้วก็สายเบรกจะเป็นสีส้มรวมถึงที่ล็อกด้วยนะฮะครับผมถึงมาข้างบนเลยแล้วก็ในเรื่องของเบรกตรงนี้จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าเป็นรุ่นตัว 30 แล้วก็ 20 นะฮะมันจะไม่ใช่สีส้มนะครับผมอันนี้คือหลักๆ คือที่เรามองเห็นได้เลยสำหรับในเรื่องของความยาวแล้วก็การพับนะฮะทั้ง 3 รุ่นจะเหมือนกันเลย เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับโอเค เดี๋ยวตรงนี้มาดูตรงที่พื้นฐานเหยียบก่อนนะฮะก็อยู่ประมาณสัก 50 นะฮะพี่อยู่ตรงนี้ได้เลย ความกว้างของพื้นเหยียบก็จะอยู่ประมาณสัก10 16 17 ได้อยู่ครับ ถ้าเหยียบ 2 เท้าก็พอดีเลย ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสูงของแฮนด์จับจากพื้นนะฮะอยู่ที่ 120 ครับผม แล้วก็ถ้าเป็นความยาวของตัวรถเลยเดี๋ยวผมวัดจากข้างหน้าเนาะปึ๊บโอเคนี่ครับได้อยู่ประมาณ 110 110 นะฮะซึ่งก็ประมาณเมตรหนึ่งอ่ะบอกลูกค้าไปได้เลย พกพาง่าย ทีนี้ในเรื่องของการพับ ต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะฮะปึ๊บง้างออกมา แล้วก็นี่เลยง่ายๆครับผม จริงๆมันเหมือนรุ่น Max เลยครับ ถ้าพี่ๆเคย test รุ่น Max มาก่อนก็แทบจะเหมือนกันเลยปลดล็อกก็เหมือนกันนะครับปึ๊บแล้วก็กดล็อกเข้าไป แล้วก็สไลด์ตัวล็อกเข้ามาทั้ง 3 รุ่นจะเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของล้อนะครับ ของรุ่นซีรีส์ F ก็จะเป็นยางลมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุกลมไว้เติมลม ถ้าให้แนะนำก็อยู่ประมาณสัก 40 psi นะฮะ ก็คือเติมลมตามพวกปั๊มน้ำมัน หรือว่าซื้อที่เติมลมกันมาได้เลยครับ เป็นล้อลมทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้ายาง ซึ่งลายก็เยอะมาก แล้วก็จะมีตัวเหมือนตรงนี้ด้วย ยางที่แบบเป็นเม็ดขึ้นมาครับ ซึ่งเวลาเราเทโค้งอะไรเงี้ย มันจะทำให้เกาะถนนนะฮะ ซึ่งขี่นิ่มมากครับผมสำหรับรุ่นซีรีส์นี้ การเบรกของรุ่น F Series นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกที่อยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนในเรื่องของการเบรกตัวนี้เบรกเหมือนจักรยานเลย จะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าข้างหน้า ซึ่งจะเป็นการกระจายนะครับ เวลาเรากดเบรกมันจะ ดิสเบรกข้างหลังแล้วก็จะเป็นไฟฟ้าด้วย เหมือนควบคู่กันไปครับทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกมันดีขึ้นครับผม หน้าจอนะครับ ก็จะเหมือนหลาย ๆ รุ่นเลย ก็การเปิดก็กด 1 ทีนะฮะ กดอีกทีนึงก็เป็นเปิดไฟจะมีสัญลักษณ์ไฟขึ้นมาเห็นไหมฮะ เปลี่ยนโหมดก็ double click ก็ใช้งานง่ายๆเหมือนเดิมครับ เพียงแค่ว่ารูปทรงเขาจะเปลี่ยนไปครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเนาะด้านซ้ายมือ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคันเร่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีกระดิ่งมาให้ด้วย ครับผม ชื่อของแต่ละรุ่นนะครับ จะบ่งบอกถึงระยะทางของสกูตเตอร์ที่วิ่งได้ของตัวนั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นรุ่น F20A ตัวนี้ก็จะวิ่งได้สูงสุด 20 กิโลนะครับ ถ้าเป็น 30 ก็ได้ 30 กิโล แล้วก็สุดท้ายตัว 40 ก็วิ่งได้ 40 กิโลนะครับ ส่วนราคานะครับ รุ่น F20 ของเราจะอยู่ที่ราคา 19,900 นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตัว F30 จะอยู่ที่ 24,900 แล้วก็ถ้าเป็นตัว 40 นะครับ จะอยู่ที่ 28,900 ทั้งนี้แล้วในซีรีส์ F ของเราจะมีประกันเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่เราจะได้ 1 ปี แล้วก็มอเตอร์จะเป็น 2 ปีนะครับ ทั้งนี้พี่ๆคนไหนมีคำถามสามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามากันได้ครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ